เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยปลาวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย หลายตัวนะ
เฮ้ยปลาปลาฉลาด
ดูเอารถมาหาปลา
พร้อมพร้อมไปต่อ เดี๋ยวตากล้องส่งบ้านก่อน <laughs> อ่ะ
<laughs> มัวแล้วหันมามอง ถ้าไม่ได้มาด้วยนี่คิดว่าหลอกแล้วเนี่ย
มา
ทั้งรถทั้งแต่งตัวดูนะ
เราต้องเดินแบบไปถึงทอดเลยเราไม่ต้องทับเทียน อุ้ยปลาขึ้นพอดีเลย ขึ้นรูนู้นนี่
รูนี้ขึ้นไปแล้ว หืม
อุ้ย เบาค่ะ เป้าขาดมั้ง โอ้
ฮะ
ขายมั้ง โดนมั้งนะ เห็นขายวะนะ
เห็น
ลงขายแล้วนะ
<laughs>
งานเข้าแล้วกู ไม่กลัวแล้ว
ถึงมันจะโดนปะล่ะ
ไม่รู้ว่าดิ
แต่จะได้นะฮุบจังเลยนะ ยิบยิบยิบเต็มเลยนะ ปลาซิวปลาสร้อยก็ไม่มีเลยไง บอกแล้วน้ำแรง
ผมก็ว่าหนึ่ง เฮ้ยเอาแปบ
มีอยู่นะข้างล่าง เฮ้ย ดิ้นนะ
เนี่ย
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยปลาวะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย หลายตัวนะ
เฮ้ยปลาปลาฉลาด ฉลาด
<laughs>
ฉลาด
เออ ได้โชว์ ได้โชว์
ฉลาดฉลาด ใส่เกลือจ้ะ ใส่เกลือให้แม่ยายครับผม ฉลาดฉลาด นี่ปลาแปบข้างบนเนี่ยอร่อย
ปลาฉลาดแต่ไม่ฉลาดละ
สวยครับ